สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดหยังยายฝน
มาหาหน่อไม้ค่ะ
หาหน่อไม้เวียงคือยังมีแต่เห็ด
พ้อเห็ดพอดี
อ๋อ
เห็ดหูหนู
ผู้ใดเป็นผู้เก็บบัดนี้ สวัสดีครับ
ไอ้แจ๊ค
เก็บเห็ดอีหยังนั่นน่ะ
เห็ดหูหนูครับ
ป๊าดโถ เมียเจ้าสิบ่ด่าติ ไปเฮ็ดงานแบบใดจังไปเก็บเห็ดอยู่ในป่ากับผู้สาว ปฏิว่าดิบ่มีผู้สาวเด้อลูกเอ้ย มีแต่ผู้เฒ่า
ยายเก๋ ยายเก๋ บ่เป็นผู้สาวเด้อยายเก๋ ใหญ่เด้นี่ใหญ่
<laughs> เบิ่งนั่นล่ะจ้า เห็ดหูหนูอยู่สวนป่าไผ่ฉันมันขึ้นหลายๆ ก็เลยเอิ้นพนักงานมาเก็บให้ มันสูง เอาบันไดขึ้นเก็บ อีฉันเก็บบ่ได้ ถ้าฉันเก็บได้นี่ฉันบ่หาแต่เอิ้นพนักงานได้ ฉันขึ้นเองเลย ถ้าแม่นสมัยเป็นละอ่อนเป็นเด็กน้อยคือแต่เก่านั่น เว้ย ขึ้นเก็บเลย บ้านนี้พุ่นน่ะ มันออกมาจากเขาหลังป่าไผ่หลังสวนพริกเด้อค่ะเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้องคะ
มันลม มันลม
เจ้าแห้งหนักอย่าไปเหยียบ ตื้มมันสิพาเราหลุดบันไดทั้งเทิงล่วงลงมาใส่กันเด้ โอ้ย หลายคักบ่ใส่
หลายบ่จ้า
โอ้ย เอาจักสามกะต่า เอาเมียฝากเมียฝากลูกฝากหลานฝากญาติพี่น้องแถวอาพาธเจ้าพร้อม <laughs> มาฝากหลายแต่มันสิพอ
ฝากหลาย บ่ได้แกงหรอกเนาะข่อยนะ
เอา เออ ไม่ใช่ฝนละยานบ่ได้แกงบ่ต้องฝากว่าซั่น เอาเต็มกะต่านั่นก็ลงมาเด้อลูกเด้อ เต็มถุงบักใหญ่นั่น บุย
ข่อยกินอิ่มเกิน ข่อยฝากกับเจ้าเด้ออ้ายเด้อ
ป๊าด เราคือจังดีให้
ข่อยยืนให้กำลังใจ
ให้แจ็ค
ครับ
โตให้คิดเห็นหน้าไอ้เก๋หน้าเมียก่อนเด้อ โตอย่างนี้ อันผู้ยืนจับบันไดนี่เป็นผู้อื่น โตบ่ต้องสน โตเก็บให้คิดเห็นว่ากูเมียกูต้องได้แกงกินก่อนหมู่ โตวางซั่นเด้อใส่
อ๋อ
เว้าตรงๆ โลด
คือน่าสงสารแท้ๆ ไอ้กินน้ำแน่
<laughs>
จับบันได
ผู้จับบันไดนั่นทาแบ่งเอาโลด ย่ามแกงให้ถ้วยหนึ่งดอกวางสิใส่
ให้
เออ เว้าหยอกกันเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ ป่าไผ่หลังบ้านเด้อค่ะเด้อ พาเด็กน้อยมาหาเบิ่งหน่อไม้กำลังออกค่ะ หน่อไม้อันนี้ ฟังท่านนี่เป็นอันงามบ่ค่ะนี่ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อค่ะเด้อ ค่ะแม่นบ้านเฮานะ ฟังทางนี้เนาะค่ะ แล้วก็ข้างๆ นี่ก็สิมีคลองน้ำไหลเป็นน้ำใสๆ นะคะ นี่ล่ะป่าไผ่บ้านนี่ฉันก็ได้ ออกไปทางพุ้นก็สิเป็นป่าไม้ทุ่งนา บ่มีผู้ใดเฮ็ดดอกค่ะ เฮ็ดบ่ไหว ก็เบิ่งนี่ล่ะ โอ้ย ยายฝนลาวก็มักคลองน้ำ บอกว่าถ่ายคลองน้ำให้เบิ่งแหน่ ว่าซั่นจ้า สิถ่ายให้เบิ่ง ยายฝนลาวมักน้ำ คลองน้ำก็สิอยู่เลาะนี่ล่ะค่ะ น้ำใสๆ ไหลอยู่เลาะนี่ มีบักหอย มีปู มีปลาบ่ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ ยายฝนจะบ่ลงงุมบักหอยติพุ่นน่ะ บ่รู้แล้ว บ่ได้ลงไปเบิ่ง น้ำใสใสพี่น้อง มื้อนี้เหลียวเห็นพื้นอยู่ น้ำใส มีปลาแล่นจักโตบ่น้อนี่ มีกุ้ง มีหอย มีซิวบ่ แม่ยายฝน คันแม่นบ้านเฮาเจ้าคือจังสิหาแนวมาตรงเนาะนี่ เอาวิงมาสอนมาติ ฮะ สะดุ อ๋อ เอาสะดุ้งน้อยมาตึกว่าติ บุ้ย บ่ต้องกลับมัน บ่ต้องหะ บ่ต้องกลับหัวมันดอกซั่นน่ะ เมืองไทยอยู่ตายอยู่ญี่ปุ่นนี่ล่ะหมู่เฮา <laughs> มีหมดซุอย่างแต่ป่านนี้ อันเฮือนแม่ยายอ้อยเป็นอันเมืองไทยหน่อยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อป่าไผ่แม่ เบิ่งแน่ เฮ็ดเป็นระเบียบระเบิบงามคือหยังพี่น้องเอ้ย ป่าไผ่ธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ ตั้งแต่ปู่ย่าสังกะสี ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี เพิ่นปลูกไว้ให้แม่ค่ะ เพิ่นปลูกไว้พอดีฉันก็มาเป็นสะใภ้บ้านนี้ ฉันก็เลยได้รับกุศลส่วนนี้จากเพิ่นต่อมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ สะใภ้ญี่ปุ่น คันบ่ขยันอยู่บ่ได้เด้อค่ะเด้อ
บ่เป็นดอกซั่น
<laughs> ถ้าผู้ใดสิมาเป็นอันสะใภ้ญี่ปุ่นนั่นก็ให้คิดเบิ่งคักๆเด้อพี่น้อง คันบ่สู้อีหลีอย่ามาเด้อ ใจสู้หรือเปล่าอะน่ะนะ แต่ว่าสู้แล้วเอาสบายใจอยู่แบบชิวๆมาโลด ถ้าผู้ใดมักแบบบ้านๆ ถ้าผู้ใดอยู่แบบมักในเมืองก็ โอ้ คงสิบ่ไหวเด้อ แบบอยู่แบบฉันนี่อยู่แบบบ้านๆ อยู่คือเฮาอยู่เมืองไทยนี่ล่ะค่ะ ตามภาษาคนอีสานบ้านนอกกันล่ะ ตามนั่นล่ะค่ะ เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่จ๋า
ถ่ายวิดีโอค่ะคุณหนู
มันคือยาวแท้
เอายาวได้ โอเคค่ะ ส่ำนี้เนาะ
อ๋อ
สวัสดีจ้า แม่ยายฝน เจ้าสิกินบ่แกงเห็ด
สวัสดีค่ะ
<laughs> เว้าเล่นหยอกกันเด้อค่ะเด้อ พนักงานสุดสวย สวยที่สุด
มีคนเดียว
ในสวน เทิงสวย โอ้ย มาสวย สวยสุด เอาส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ พนักงานประจำสวนบักพริกอีฉันค่ะ สวัสดีค่ะ